สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์สาม ศูนย์สาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก ห้าห้า ห้าห้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก สองห้าห้า สองห้าห้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีไม่ใช่ ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ได้ได้จ้า ซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติสำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า